สวัสดีค่ะ Welcome back นะคะ to Ning Jedi Family Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กัน 2 คนกับน้องเจมี่ น้องเจมี่กำลังเล่นนะคะ อุปกรณ์กล้องนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เราจะมาทำเซอร์ไพรส์นะคะ daddy กันอีกนะคะ mommy ชอบเซอร์ไพรส์มากนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาดาดาเป็นวาเลนไทน์ card นะคะให้ daddy เจไดนะคะ ซึ่งรอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับอุปกรณ์นะคะของเราก็จะมีตัว crayon นะคะ แล้วก็มีกระดาษ แบบนี้นะคะ หลายสีมากมายนะคะ แล้วก็มีกรรไกรแล้วก็เทปนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาคือนิ้งไม่มีกาวที่บ้านนะคะ ก็เลย ใช้เป็นกอเทปแทนละกัน Say I love you, Dad. Yes! Woohoo! I love you, Dad. โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่เราก็ได้ Happy Valentine's นะคะ Cards ให้กับเจไดนะคะ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่านิ้งก็ถ่ายเองแล้วก็อยู่กับลูกกัน2คนนะคะ ก็ได้แค่นี้ถือว่าก็โอเคแล้วนะคะ เป็น I love you Dad นะคะ ก็จับมือเจมี่เขียนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ทำด้วยใจกันทั้งสองคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ Happy Valentine's Day everyone นะคะ Hi Jamie, you wanna give to Daddy?
Ooh, what is this?
Jamie?
What is this? What is this?
You wanna give to Daddy?
Can Daddy have it? Can Daddy have it? นี่อะไรอ่ะลูก Thank you.
Oh, happy Valentine's Day. Did you make this? Oh, I love you, Dad. Oh, so cute. อ๋อมีช่วยทำใช่ไหมเนี่ย
ที่รัก
อ๋อ
แม่ทำสัก 80%
อ๋อน่ารักมาก
แต่ว่าทุกอย่างก็คือเจมมี่เขา involve ด้วย มันก็อาจจะแบบไม่ได้
อ๋อ
perfect มากอะไรเงี้ยจับเขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
น้ำลายลูกก็อยู่อารมณ์ประมาณนี้นะ
น่ารักมากเลยขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณครับดาริง
เป็นการ์ดอันแรกนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ทำได้ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาไปใส่กรอบรูป
โอ้โห นี่เป็นลายมือเราสองคน
เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในตู้โชว์ของพวกเราเนาะ
โอ้โห
First Valentine.
โอ้โห
Yay! Thank you.